จับบ่
เออ
หนูหนูหนู
หัวแล้ว
ยิ้มตายรถนะ มันจะขึ้นเนี่ย
ได้ได้หนวดแล้วน่ะได้หนวด เอามีดแบบพวก
เอามีดนี้นะเนอะ
เดี๋ยวเรากดเขาก่อน
คนมาถึงเส้นเดียวมันลบเข้าไปเนาะ
ท่าน ท่านแถวมันน่ะ
ยกเอาทางบักลั่นน่ะน่ะจึงหางมันอยู่หางทางนั้น
ใจขาดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามีดเอามีด
น้ำมันเต็มเจ้าน้ำเนาะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวหัวมัน
เอามีดหนีไปไหมเฮ้ย
เอามีดเนี่ยกดลง
กูบอกว่าจับแขวมันมันตัว
เอามีดหนีไปยังว่ามีดหนีไปเออจับมาถือหัวมึง
เขาจะลั่นอยู่เด้อจะลั่นจะใช่จับ
แน
นั่น
นั่นนั่น่นั่น
กูว่าตัว
มันทักมาถือหัวมันยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดมีดก่อน
เนี่ยมันกันมีด มันข้ามอยู่เนี่ย
อือจับเอาไปดิ
นั่น
เอาหางมันน่ะ
จับเอา ตัวบักเก้เนาะ
ตัวน้อยตัวนี้ ตัวน้อยตัวนี้
โอ้สมขี่อยู่หรอก
โอ้
หนูอยู่นี่ก็ยังอยู่พวกนี้ก็ยังบอกอยู่ พูดน่ะ
โธ่
ตัวเดียวบอกโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูโทษหนูโทษ
มีต้นมัน
เออ หนูโทษหนูโทษ
แต่ว่าน้ำทั้งเห็นบ่อน้ำมา
โอ้มันอยู่กลางนี้ก็ยังบอกอยู่เนาะ
ปะทูเอาบานนี้มึงยังบ่อยากออกอยู่ มันอยู่กับน้ำเนาะ
บ่ออกแค่ไหนของของท่านนี่ก็ดีอาบน้ำก็ออกมาได้ตัวเนาะ
มันอยู่กับน้ำเนาะมันก็บ่ออกตัว
เห็นบ่คัน
เครื่องน้ำเนี่ย
เอ้า
จับไหมจับไหม
นี่กด
ได้อีกตัวหนึ่งพี่น้องโอ้
มีดเอาเอาไม้ไหมไม้ไหม
ฟังหนึ่งฟังหนึ่ง
เอาว่ามีคม
เห็นอยู่ตัวมันน่ะ
เออนั่น
เอาวะ
นี่นี่
แล้วทางหัวทางไหน
นี่
นั่นน่ะเกี่ยวว่าไหน
จับเลย
เห็นปะ
ลองเขียวกันนะ
เออนี่ล้างมันนี่เออ
เอาดีๆเด้อ เดี๋ยวเปิดมากเด้อ
โอ้โห
หัวข้างในพี่หัวข้างในพี่ไล่ไล่ไล่
ไปไป
มาทางไหน
ไล่ไล่ไล่
เออ
นั่น
โอ้
เออ
โอ้
ยโซ่เลย
โซ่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 
เอ
โซ่โซ่โซ่
อย่าจะดึงหางอย่าดึงหาง
อ
มันก็มีลูกว่าเบิ่ง
เอออย่าดึง
เอาลูกไฟลงมาเนี่ย
ขอแขวขอแขวขอแขว
เบิ่งเสียวผงเบิ่ง
ไม่เขียวไม่เขียว
ไงสองตัวพี่น้อง
เอาเอาจับออกจับออก
ไปได้ของเขียวแบบเปลี่ยนมือไว้เด้
อย่าเปลี่ยนมืออย่าเปลี่ยนมือต่อเขียวเลย
หนูโพ่นหนูโพ่น
ทางนี้
ตัวผู้กับตัวเมียตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อมีลูกมันผงมันอยู่นี่
ก็หมอบลงมา โอ้คนมันจังไดก็มันอ่ะ นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่างตัวก่อน
เพื่อนมีลูก
นี่มันจะว่าถ้ามันหน่อยเอาขาไก่ตัวนั้นมันจะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนรอรอมันน้ำอยู่กันนะ รอมันน้ำก่อนน้ำยิงก่อน
สาเนาะสาเซสาเซหมด
ตายแล้วบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะยังมันยัง
โอ้มันอยู่โขงห้างอยู่เนาะ
หมดตาย
โอ้พี่น้องพี่น้องสองตัวแล้วเดี๋ยวอีกรอรุ่นอีกตัวหนึ่ง
ใหญ่เป็น ตัวเหี่ยวเลยบัดนี้ถ้าตัวเหี่ยวบัดนี้
เรียบร้อย
ดูดคนละทาง
บ่มีหรอก
เดี๋ยว
น้ำเยอะเยอะเงี้ยละ
มันเป็นผัวเมียเนาะ
พอเห็นอะไรเนี่ย
โอ้เหี้ย
คนบักสิงไงเนาะคนบักสิงไง
ของมันอยู่
คนนี้ได้คนนี้ได้สอง ว่าเดี๋ยวมันบักทำท่านไงเนาะ
เหนื่อย
คนเดียวบักเข้าไปอยู่บัดตัวย ได้บ่